ส่วนวิธีที่ สอง ไม่ต้องเดินทางไปเลยจ้า ก็นี่เลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ e-service dot doe dot go dot th ได้เลย แต่ก็จะมี สาม ขั้นตอนขั้นตอนที่ หนึ่ง ต้องเข้าไปลงทะเบียนสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกก่อนด้วย Digital ไอ ดี นะคะ ก็เข้าไปทำตามระบบเลยค่ะ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยใส่ข้อมูลใส่ข้อมูลชื่อที่อยู่อีเมลเบอร์โทรศัพท์ต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ให้เตรียมค่ะสำหรับการเตรียมก็คือจะต้องมีเตรียมไฟล์ book bank สำหรับใครที่จะให้โอนเข้าธนาคารนะคะ ส่วนใครที่จะให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็ไม่ต้องเตรียม book bank ก็ได้นะคะ เพราะว่าให้ผูกกับบัตรประชาชนเลย อันนี้ก็สะดวกนะคะ วิธีการครั้งที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง เราลงทะเบียนเข้าเว็บแล้วใช่ไหมคะ ครั้งที่ สอง เราต้องไปที่ขั้นตอนของการขึ้นทะเบียนว่างงานนั่นเองค่ะ ไปกรอกข้อมูลเหมือนกับเราไปที่สำนักงานเลย ก็คือตอบทุกอย่างค่ะว่าข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไรชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อีเมล แล้วก็วุฒิการศึกษาของเราเป็นยังไง แล้วก็ทำไมถึงออกจากงานนะคะ แล้วก็บริษัทของเราชื่อบริษัทอะไรที่อยู่อยู่ที่ไหน ตำแหน่งล่าสุดของเราคืออะไร และเงินเดือนล่าสุดของเราคืออะไร ก็เตรียมไป แล้วก็วันที่ถูกให้ออกจากงานคือวันเริ่มตั้งแต่วันไหนนะคะ ก็กรอกรายละเอียดเข้าไปในขั้นตอนลงทะเบียนนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนบัญชีถ้าเกิดว่าไม่ได้ผูกกับทางพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ก็ให้เตรียมไฟล์นะคะ ไฟล์ book bank ธนาคารไว้นะคะ แต่ต้องเป็นออมทรัพย์เท่านั้นนะคะ บัญชีที่จะให้ทางสำนักงานประกันสังคมโอนได้ต้องเป็นบัญชีออมทรัพย์เท่านั้น และก็แปดธนาคารนี้เท่านั้นค่ะ ก็คือกรุงไทยนะคะ กรุงศรี กรุงเทพ กสิกร ทหารไทย ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะ แล้วก็มีธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนั่นเองสำหรับแบงค์ที่โอนได้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ พอเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เข้าไปขั้นตอนที่สามนะคะ คือการลงทะเบียนเอ่อคือการรายงานตัวนั่นเอง ก็คือเป็นการกดรายงานตัวครั้งที่หนึ่งว่าฉันได้รายงานตัวแล้วนะครั้งที่หนึ่งนะคะ แต่การกดรายงานตัวครั้งนี้ยังไม่ใช่การได้รับเงินนะคะ ก็เหมือนกับที่เราไปสำนักงานประกันสังคมนั่นแหละค่ะ ก็ไปรายงานตัวค่ะว่าเออฉันรายงานตัวแล้วนะว่าว่างงาน แล้วก็ไปบอกด้วยว่าเราต้องการได้รับสมัครงานนะคะ จะมีงานตำแหน่งงานของทางกรมแรงงานโผล่ขึ้นมาเยอะมาก ถ้าคุณสนใจก็กดสมัครได้นะคะ หรือถ้าไม่สนใจเรามีอาชีพอิสระ ก็ให้เลือกไปที่ประกอบอาชีพอิสระ แล้วก็เลือกรายการอาชีพต่างๆได้เลยนะคะ ซึ่งมีรับจ้างรับจ้างเยอะมากเลย หรือเรายังไม่มีอะไรก็กดไปที่อื่นๆได้เลย อื่นๆก่อนก็ได้ ถ้าอื่นๆเขาจะให้กรอกอีกเราก็เขียนคำว่าให้พิมพ์คำว่าไม่มีแล้วก็บันทึกได้เลยนะคะ ส่วนหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีวันที่บอกมาเหมือนกับเราไปสำนักงานเลย ให้ปริ้นออกมาได้เลยค่ะ ปริ้นวันที่เราต้องรายงานตัวครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันจะมีประมาณ แปด ครั้งออกมาได้เลยว่าต้องรายงานตัวทุกเดือนวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ปริ้นออกมาดูได้ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็ให้รายงานตัว สาม ครั้งหรือ หก ครั้งขึ้นอยู่กับว่าเราออกจากงานแบบไหน ทุกครั้งที่รายงานตัวก็ต้องแจ้งเขานะคะว่าต้องการสมัครงานไหม ถ้าไม่สมัครงานก็ต้องไปที่อาชีพอิสระ แล้วก็พิมพ์คำว่าไม่มีแล้วก็บันทึก แต่ต้องการสมัครงานก็กดสมัครงานได้เลยทุกครั้งนะคะ และกรณีที่เราได้งานแล้วก็ต้องแจ้งเขาด้วยนะคะ ต้องเข้าไปแจ้งกับสำนักงานประกันสังคมให้ทราบด้วย หรือไม่งั้นก็จะเป็นกรณีที่นายจ้างนะคะ นายจ้างก็จะเป็นการแจ้งให้กับสำนักงานประกันสังคมด้วยเหมือนกันค่ะ นี่คือวิธีการนะคะ ง่ายๆในการลงทะเบียนและเราจะได้รับเงินชดเชยเท่าไหร่
รอติดตามคลิปหน้าได้เลย